นี่นะครับผมโอ้น้ำมาเร็วมากเลยนะครับผม ก็จากที่เคยหาปลานะครับ จากที่เคยหาปลาริมคลองอยู่บ่อยๆนะครับ หมดแล้วนะครับคลองน้ำล้นออกมาเลยนะครับ นี่นะครับผม คลองนะครับที่เคยหาปลาอยู่บ่อยๆน้ำเต็มเลยนะครับ น้ำมาแล้วครับผมก็ เห็นแต่ที่อื่นเขาน้ำท่วมนะครับเนี่ยครับตัวเองก็ เริ่มกำลังแล้วนะครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ วันสองวันเนี่ยน้ำขึ้นเร็วมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือทางที่ใช้เข้าออกนะก็ ออกไม่ได้แล้วนะครับผม ตันหมดแล้วนะครับ น้ำล้อมเลย อันนี้ก็น้ำคลองนะครับโอ้โห ดูเหมือนคลองกว้างไปเลยนะครับ น้ำเต็มมาก นี่ครับ ตรงนี้ก็น้ำยาวเลยนะครับ น้ำยาวท่วม ยันตรงสะพานเลยนะครับ ผมก็มีมาดักปลานะครับ มีมาดักปลาทิ้งไว้อยู่นะครับ ก็ลงตะข่ายไว้นะครับ ก็พอได้กินบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ ลงตะข่ายเส้นดำๆนี่นะครับ ลงไว้ผมมีเอามาลงไว้ผืนเดียวนะครับ ไม่ได้เอามาลงไว้เยอะ นี่นะครับผมก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับ ให้ดูนะครับผม หมดแล้วนะครับคลอง ดักปลาไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้มันยังสูงนะครับ ถ้า ฝั่งนี้นะครับ ที่เดินเข้าไปลึกๆนู่น ก็คือจะเจอน้ำแล้วนะครับ ฝั่งข้างในเราเป็นน้ำหมดแล้วนะ คือตรงนี้มันสูงเฉยๆนะครับ ก็เลยว่าพอได้ดักปลาตรงนี้ลองดูนะครับ นี่ฮะน้ำท่วมเต็มหมดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็พามาอัปเดตนะครับ ริมคลองนะครับ น้ำท่วมใกล้แล้วนะครับ ผมใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ห่างจากบ้านไกลไหมก็ นี่นะครับ ตรงต้นไม้ตรงต้นมะม่วงนั่นเองนะครับ ไม่ค่อยห่างไกลมากนะครับ แต่ถ้าเหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่คือน้ำท่วมยันข้างบ้านเลยนะครับ ผม ไม่รอดนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ก็จะลองดู แต่ก็ไม่อยากให้ท่วมนะครับ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ผมน้ำมานะครับ มานะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ